กูเปิดโหดเลย เจ็ดแม
ไอ้แม็ก่นุส แม็กนุสมึงมามึงมาเข้าเลนนี่แม็กนุสระเบิดแน่เข้า
เปิดโหดเลย
เลน
กูเปิดโหดเลยสัตว์
Leap of faith.
เข้าเลนนี่เข้าเลนกูนี่แม็กนุส
กูเซนชาวกูเซกูเชนซาเวดเฮีย
Yes.
ต่อฟอง
มันลากคีบไว้
As Obelisk directs.
ไม่นะ
ไม่กูไม่ให้
มันไล่มันไล่ตีกูอยู่เมื่อกี้
God willing.
ไอ้เหี้ยมันเกลียดกูแน่
Obelisk infuses me.
มึงเกลียดกูอีก
Repent.
แล้วมึงก็เอาเพื่อนมึงมาลุมเบียดกูแล้วกูก็ ตาย
มาดิมาดิ
A pious
เย็ดแม่งนัดดีกว่า
มาดิ easy kill อ่ะกูบอกให้เลนเนี่ยคีบอย่างคีบอย่างสูงอ่ะ
Obelisk guide me.
มันไม่กล้าเข้าทำไมมันไม่ชนคลิปวะ
มันกลัวไง
มันไม่กล้ามันมันกลัวไงมันเข้าคิดไม่ได้
มันหยองจัดอะเลนกูอะ
อ๋อเอาแม่งนัดมาแล้วมาแล้วแม่งนัดแม่งนัดกูมา
มันใช้แต่ skill อะ
แล้วกูตัดหลังแล้วเอา
As you say.
เพื่อเอาเพื่อเอาเพื่อเอา
แม่งนัดเลย
มันพุ่งมันพุ่งนะมันพุ่งนะ
Repent.
แอคชั่นดิ
I doubt your kin.
slow มีเฮียอะไรปะ
In your name.
Where are you going? Another petal fall.
เฮ้ยพี่หนึ่งเวลเยอะกว่าพี่รอนแสดงว่าพี่หนึ่งลาดคลิปพี่รอนยับเลยดิโอ้โห
กูไม่ตายหล่นตาย
ไม่พี่หนึ่งทำอย่างนั้นนะ
ตายหาอยู่ตายหา
ตาย
พี่หนึ่งทำกับคนที่ให้เซตพี่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ตายห้าพี่รอนตายห้า โอ้แย่มาก
ครั้งนี้ครั้งเดียวพอแล้วพี่รอนพอแล้ว
แล้วแล้วเซตที่ให้ผมเซตอะไรไม่รู้
แต่ใช้คำว่าเซตเลยพี่รอน
มันเป็นแค่เศษผ้ามาตัดแปะติดกันเลย
ใช้คำว่าเซตมันดูดีไป
เออ
มึงไปไหนวะไอสัตว์
ป้อมระเบิด
กูมีเวลาว่างมานั่งรอมึงว่าไงนาหี ไอ้ชั้นมีฟอร์สตาฟแล้วเหรอวะเย็ดแม่มันมันมีได้ไงวะ
<laughs>
พี่หนึ่งมียังขอสตาฟ
มันมีได้ไงวะ ไอ้เหี้ยมันแทบจะไม่ได้เรียนด้วยซ้ำมันไม่ใช่คนเอาคลิปด้วยซ้ำ ไม่หกก่อนกูอีก
ไป อ๋อ
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยมันใครวะเนี่ย
มัน support ใช่ไหมอัญญานี่
ใช่ครับ
ใช่
มันคืออะไรวะ
มีฟอร์สตาฟโอ้
stack หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือน
ไอ้ที่นั่นพวกกิน stack เพราะว่า
แต่มันมัน
enchant อ่ะ
มันกินคลิปแล้วได้ตังค์ปะ
มันมันไม่แปลกเว้ยเพราะว่ามันไม่แปลกเพราะว่ามันอยู่เลนคนเดียว ส่วนแม็กนัทอ่ะมันหน้ามันน่าจะกิน stack อะไรสักอย่าง
อ๋อแม่งนั่นมันฟาร์มป่า อ่า อืมอืมอืม
ไม่แปลกไม่แปลก
แล้วเหี้ยนี่มันหายไปไหนนี่
ก็แม่กูกดยังกับหมาไอ้เหี้ยกลับมามีฟอร์สตาร์เวลหกก่อนกูอีก
นานเกิน
what the fuck shit
นานเกินนานเกินนาน
bitch
เอ้า
เกิน
Act of God.
พี่กี่ดิกูช่วยหน่อยดิโอ้ตายวะ
อุ้ยสัตว์ไม่มีทีพีวะ
Killing spree.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮิวให้ได้ไปเนี่ย
อุ้ยยับหมด
Dominating.
ยับหมด
Double kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่อยู่
โอ้ตายหมด
เดี๋ยวโดนแล้วระวังโดนเข้าสตัน เดินตรงเลยโดนตรงโอ้โห
โอ้มันเพิร์ก
อื้อหือ
ตีสโลว์ให้ได้อย่างเดียว ตายเนี่ยปื้มมึงอยู่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันนานเกินไปแล้วเนี่ย
เอาเหี้ยรอดเฉย
ไงยังไงยังไงยังไง
ไอ้ชั้น อะไรออนก่อนปื้มอะไรออนก่อน
Obelisk knows me to service.
เดี๋ยวแล้วนะช่าง
Obelisk, guide me.
They're attacking your bottom tower.
Killing spree.
Hallowed ground.
คมคม อ้าวค้างไอ้เหี้ยแม่เย็ด
จุกรอดใช่ไหมเนี่ย
สุดยอด
เกมใหม่ได้เฮียไม่ซี
ไม่ได้ไม่อยากเล่นแล้วนอนแล้ว
Mechanism.
โอ้
กูหยุดเองเหี้ยมากูรอมึงเองไอ้สัตว์
<laughs> มึงยังพวกแม่งยังไม่รอมันเลยไอ้สัตว์
กูจะรอมึงถามมันที่ how long เอฟ
มึงก็ถามเลย
มันบอกว่าเอาจริงๆกูก็ไม่รู้บอกงี้
อ้าวมึงปาร์ตี้กันไหมวะมึงถามดิมึงปาร์ตี้กันหรือเปล่าภาษาอะไรวะ
ก็ ไฟมันดับไงไฟมันดับไงไฟดับเน็ตดับด้วยป่ะ
บอก opening ก็แสดงว่าไฟมาแล้วแหละ
อืม
ไม่รู้แม่ง
เฮ้ยเหี้ย welcome back bitch
เฮ้ยมาแล้ว reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน
Dares attack your middle tower? Well, the enemy's bottom tower is
สามวิเพิ่ม
ไปทุกคนเลย
down. Good for you.
กำลังไปทุกคนเลยพี่หนึ่ง
A
เพิ่มแม่งดิ
hand.
ไม่ได้กูกูเข้าเข้าได้ไม่ได้กูเดินเดินเดินไป
เอาเลย
Leap of faith.
นี่นี่สลักโดนสลักโดน
ลิเกลิเก ลิเกลิเกลิเก
โอ้อาพีไอสัตว์
อีกกี้อีกไอ้เหี้ย
Double kill.
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วตามไปเลยเราวิ่งเร็วเราวิ่งเร็ว
โคตรตึงโคตรตึง
ตีมัน
โคตรตึงโคตรตึง
ตามไปตามไป
โอ้โหอีสัตว์
กูมี buff ให้กูมี buff ให้
โคตรตึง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 
กูมี buff ให้ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กูก็มาไงกูก็มาไงกูก็มาไง
โอ้ยเอ้ยช่วยด้วยฮัลโหล
ผมก็มาผมก็มาไง
มันไม่มีฉีดแล้วนะไลออน
โอ้ยโอ้
ไหว
ยช่วย
มึงใช้ช่วยใช้
A pious path.
ประโยชน์จากกว่าสามเหลี่ยมกูได้ไหมมึงเห็นมันทั้งนานมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
Obelisk, guide me.
กูสม
ปาสมุก
เออ
เพศวะ
เข้าได้
กูสาเสี่ยงตายไปปักหวาดเย็ดแม่ยืนชักว่าวกันอยู่เลย
เออไม่ทำอะไรเลยเออ ทุเรศมากทีมทุเรศมาก
เฮ้ยกูโดนสลาก โดนสลาก
ทุเรศมากเอาเอาเดินติดเดินติดคลิปเดินติดคลิป
ทีมช่วยกูดีทีม กลัวมาบังมันกลัวมาบังมัน
กูมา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 
ตายกูตายกูตาย
เทพโดนเหรอ
มันมันอันตีไปแล้วนะ
มาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิ
โอ้มีวอร์ดไปเลยสโมกอีกเพื่อไปหาคนตรงนั้นมีหวาด
เฮ้ย
Yes.
นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเพิ่งแก้กูเอง
May it please you.
มีสลักฟาร์มอยู่ป่า
อืมอืมบานนั่นแหละ
A pious path.
เดี๋ยวกูไปแก้หวาดก่อนเมื่อกี้มันฆ่ากูมาโซนให้กูหน่อยดิเพิ่มเพิ่มอยู่นี่อยู่นี่มาเอาดิ
Leap of faith.
ไปอยู่นู่น
มาเอาดิกูสโมกอยู่นี่
สลากันมันมีตินะไอสัตว์
มันเอาไปใช้ไปแล้วมันรีนานไหมอ่ะ
กลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
มันมีหวาดอ่ะ
ไม่นานไม่นาน
Say.
ไม่นานแป๊บเดียว
เอาตายไปเลย
แสดงว่ามันจะทีพี
อุ้ย
Protect your middle tower.
อุ้ยของแท้ว่ะ
โคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง
ตายไปเลย
แท้
So I go.
Your middle tower has fallen.
Yes.
กูโดนเย็ดทุกอย่าง
โคตรตึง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 
God willing.
เฮ้ย เอ้า
เย็ดอยู่
They got a bargain.
เหี้ยไม่ตาย
Dire's courier has been killed.
นี่นี่ปื้มเอฟ
มาดิ
เอาสละเอาลิกิเอาลิกิเอาลิกิ
มาดิทำไมตีไม่โดนฮัลโหล
ไอ้นี่มันอยู่นี่นะแม่งนัดอยู่นี่แม่งนัดอยู่นี่แม่งนัดอยู่นี่
ตามดิตามดิตามดิ
กูสโลให้กูสโลให้กูสโลให้
อะไรไอ้นั่น สวยสวยสวย
Your top tower is under attack.
ตามดิ ตามดิ
กูตายแบบไม่ตายโง่ ฆ่ากูไปก็เท่านั้นแหละกูบังคับลูกไอ้ควาย
อย่าบอกมึงคือเวนเกอร์ฟูที่มีอากานิมอย่างนั้นเหรอ
เออ <laughs> กูไล่เพิร์กพังหมดอะ
ขอโทษ
Your top tower is under attack.
มึงคือเวนเกอร์ฟูที่มีอากานิมคือเวทคิงที่มีอากานิมอย่างนั้นเหรอ
เออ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 
จะใส่นี่ให้
I am redeemed.
ใช่แล้วน้องชาย
โอเค ได้ไปหนึ่ง
It's me brother
Highest
กูจะตีโรชานแล้ว มาหน่อยมาหน่อย
อ่ากูมีฮิวกูมีตีแรง
เอามาเอาฮิวมาฮิวมา
Yes.
ไปดิ
In your name.
กูขอแบบหลบแบบดิจิตอลบิงปุ๊บแหมหลบมุมหลบมุมอ้าว
อ๋อ
เฮียอุตส่าห์หลบมุม เย้
เชื่อไหม
So I go.
ไม่ต้อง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  สบายสบาย
บัฟให้บัฟให้เอฟ อะไร
Your top tower is under attack.
ที่หนึ่งบัฟ
Yes.
เลือดเด้งแรงเลือดเด้งแรงสุดยอดสุดยอด
There's trouble at your top tower.
ลากิตี้ลากิตี้
Roshan has fallen to the Dire.
ไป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 
The first
เอ้ยอยู่ข้างบนเรา เอาเอาเอา
What kind of hero are you anyway?
เอา
chastised.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไลออนไลออนไลออน
ไม่เป็นไร
Yes.
เรามีดัตไหมเนี่ย
ลาก
And as you say.
เอาล้างเอาล้าง
เฮียมาดูมันหนีไปไหน
มีป้อมอยู่นะ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เพิ่ม
Yeah.
ดักหน้าดักหน้า
Your top tower is under attack.
มันกระโดดอ่ะสวย
Punished.
อย่าได้จัด
เฮ้ย
ได้จัด
So I go.
เฮ้ยอะไรพึ่ม
God willing.
เฮ้ยใครโดนเย็ดโอ้โ
มีอะไรมีอะไร
เฮ้ย
หเดมซ
โหเดียมซี
เอา
In your name.
เดียมซี
แล้วเขามันกันอยู่นี่ไปทำอะไรตรงนั้นพี่ชายฆ่ามันดิเพิ่มล้างล้าง
<laughs> Yes.
ชี้ไปไง
แค้นให้ดีเอ็มซีหน่อยดิ
เหยื่ออันโอชาร์ก
ฟาร์มเพลินไง ฟาร์ม
How
เหยื่อ
ตาม
เลนด้วย
อันโอชา
ตามตาม
ปัญหานะ
เนี่ยพวกมึง
ระวังลิกิอ่ะมันยังมาอยู่กับอุ้ย
นี่กินี่ไงโดนแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงโดนแล้วโดนแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหยื่ออันโอชาเหยื่ออันโอชาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ด้วย
ไลออนอยู่นี่ไลออนอยู่นี่
เอ้ยเหรอ
ไลออนเอาไลออนหน่อยเอาไลออน
Yes.
ไลออนอยู่นี่ไลออนอยู่นี่ไลออน
ช่วยกูได้กูกูได้กูได้ลิกแรง
Leap of faith.
แล้วหน่อยครับแล้วหน่อยครับ
กูฮิวให้พวกมึงหมดแล้วนะไอสัตว์กูไม่มีอะไรให้มึงฮิวแล้ว
Yes.
แล้วหน่อยครับทุกคน
ปั๊มอะไรนะ
แก้หวาดด้วยแก้หวาดด้วยแก้หวาดให้หน่อยแก้หวาดให้หน่อย
In your name.
สี่ร้อย damage นะ
เอ้ยเอ้ยลิกกี้ลิกกี้
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The enemy has lost their middle barrack.
เฮ้ย มันเกาะผมมันเกาะผม
ต้องกลัวที่ผมอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนวะเอฟไอ้นั่นไอ้หมด
ไปเลยปุ้มไปเลย
อะไรอะไรรับอะไรของมัน
ไหนอ่ะ
Unwilling.
เฮ้ยไอไอกองนี้ขอนะไอกองนี้ขอนะ
นี่
ลดลด cooldown ลด cooldown
As you say.
รอกูรอกูรอกูลด cooldown ไอ้เหี้ยเอฟมึงลึกเอฟมึงไม่มี Aegis แล้วมึงมี
เฮ้ย ได้กดละไปละเจอกัน
Aegis แล้ว
Yeah.
โอ้ยคนโดนมีคนโดน
Fitting penance.
อุ้ย
คนโดน
สวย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 
ไปดิตายดิ
เอาแล้ว ไอ้บู
ตายดิ
โคตรตึงโคตรตึง
ไอ้ลิกกี้อยู่นี่ลิกกี้อยู่นี่
สลัดเหรอสลัดเหรอ
เอฟมันอยู่ในวัด
Hallowed ground.
สลัดเหรอฮัลโหล
เออ
I was
ฮัลโหลบร
โคตรตึงโคตรตึงพี่รอนโคตรตึง
อุ้ยหยุดเลย
Yes.
จบเลยไหมจบเลยไหม
อุ้ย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 
จบเลยไหม
ซาเวด
แขนแขน
ซาเวด
แขนแขน
ซาเวด
โดนเยอะโดนมาเยอะ
พี่พี่เราเล่น offlane แล้วเข่งขรึมดุดันเกี่ยว กาดจังเลยนะ
I tip my staff to the player who
เล่น sup
เออ
ได้ได้
paused,
เอ อ
อ๋อมันต้อง
but let's get on
จบ
roleplay ไงฮะ
with
ขึ้นเลยขึ้นเลยคลิปเราเข้า
เออ
แมงนัดรวบอ่ะ
As you say. So I go.
ไปกูขึ้นกูขึ้น
ไปไหนจะไปไหนฮัลโหล กูอาจจะไปไหน
ไอ้เหี้ยกูโปรยดักไปแล้วด้วย
อุ้ย
Not yet.
โดนโดนโดน แล้วไงกูเดินขึ้นดิไอสัตว์วะดิ อยากได้เหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยลิกกี้ทีมทีม เฮีย
เอาหลัง
อ้า
หลัง
อึ
ทำกู ทำกูทำกูไอ้สัตว์
เอาว่าดีเอ็มซีก็อยู่ตลอดอ่ะ ก็อยู่ทุกช็อตว่ะดีเอ็มซี
เฮ้ยลิกกี้ ลิกกี้ยังอูอีกลิกกี้ยังอูอีก
ดิฟฟินิ่งแบดดิฟฟินิ่งแบดไปดิฟฟินิ่งแบด
เอาอีกพี่หนึ่ง
มาแล้ว
แม่มันฆ่ากูไอ้เปรต
กูมากูมากูมาเพิ่มกูมา
กูคลั่งมาเลยเอาเลย
ลงหนนะลงหนนะ
ลิกกี้เอ้ยนี่นี่นี่ ตาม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 
ชื่อได้ยิงแรงจังอะ บ้าเปล่าชาย
ตอนนั้นเสมอหนึ่งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวกูอยู่ในไฟลิกิตช่วยหน่อย
เอาสลักก่อนเอาสลักก่อนเอาสลักก่อน เพิ่มมึงออกไม่ได้มึงโดนลังอ่ะมึงฉับแชบแชบแชบ ไม่ทันด้วย
ไม่ได้ไม่ได้โดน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 ลัง
เออเออกูเห็นกูเห็นอยู่ เอฟอยู่นี่เอฟ
ไอ้ยี่นี่ยิงแรงจัดเย็ดแม่
ตายดิ
<laughs> ยอมยอมยอม
โอ้ซื้อเกิดมาตายเลยมาลงทุนนะเอฟ
คัมแบ็กว่ะ
Yeah.
Come back come back ยิงแรงจริง
มึงรู้ไหมผู้ที่เหลือ
ไว
จริงเบี้ยวเลย
รอดคือใครไอ้สัตว์นี่ราชินีน้ำ แข็งกูเหลือรอดเนี่ย
Leap of faith.
ตีเอาแอซิดในไฟไอ้สัตว์เต็มไปหมด
God willing.
โกส
Ghost of
Infused with the spirit.
ไอ้โกสนี่มัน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 ทำอะไรได้ว่า
Frozen
<laughs>
ตัดตัด
ตี slow
Yes.
damage เหรอ
ตี slow
อ๋อคู่ต่อสู้จะตี
ตี
slow ใช่ไหม
เออกูตีแล้วมันเดินช้า
Mm.
โจมตีช้าลงเคลื่อนที่ช้าลง
My holiness deepens.
ไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำกูบอกให้กูตีฟรีอยู่นะ
Obelisk.
โดน โดนเผา โดนเผา
As Obelisk directs.
ต้องทำมันสู้ไม่ได้ก่อนเออช่วยช่วยด้วยไอสัตว์ล้อเล่นไอ้เหี้ยกูมา
โอ้ยสองตัว
เฮ้ยสองตัวเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหได้ double
<laughs>
เย็ดแม่ของแถมของแถม
ไอ้สัตว์ขนมหมู
อืม ไอ้เลออนมันหิวกูอยู่แล้วแค่นี้มันชอบ
มันจะมาเชน
I transcend.
เอ้า
กูดู
เอ้า
เฟล อาร์ พี เฟล
เอาตายเดี๋ยววะ
In your name,
มีเฟลเหี้ยอะไร
โอ้
infused
โดนกูเนี่ย
with the spirit.
โกฟักกิ้งเล็ม
อะไร
อาร์ พี อาร์ พี เฟลนะเมื่อกี้
So I go.
เออทำไมมันอาพีเฟลวะมันโดนอะไรตัดบิงหรือว่าไงวะ
ไม่รู้เหมือน
กูบอกให้นะ
กูก็ไม่รู้
อาร์ พี มันตานี้นะไม่ค่อยเกิดผลที่อะไรเท่าไหร่เลย
Yes.
ไอ้มาตีไหม
อืม ไม่มี damage ของมัน
God willing. Leap of faith.
เย็ด
อ่ามา
ทำ creep ไง creep เข้าสองเลนแล้ว
กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
ไม่ดูเหี้ย
Path.
ไอ้ปักหวานลึกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวได้เกมมันเข้าหลัง
ไปเลย
Yes.
ก็รู้เรื่องรู้เรื่อง ตีป้อมอย่างเดียวเฮ้ย
Say goodbye to the enemy's bottom tower.
อะไร
มีดัดปะเนี่ย
ลาพีอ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 า
ปักหวาดปักหวาดลงพื้นนะปักหวาดลงพื้นปักหวาด
ไม่มีไม่มีข้างล่าง
พีอาพีอาพี
ลงพื้น
มีข้างล่างตรงนี้ไม่มี
So I go.
พี่สวย
โอ้โหลิกิมันปะกูแล้ว
สวย เอาเหี้ยดีดี
ลาเวนไอ้สัส
เย็ดแม่ม รำคาญมึงจริงๆกวางน้อยคอยรัก
เออ
สัตว์กูไปกูได้ไอ้เหี้ย
เอออะไรนู้อะไรนู้อะไรนู้ อะไรนู้อะไรนู้
กูได้สัตว์รู้เรื่อง
อะไรนู้อะไรนู้ตายตายตาย
ไม่รู้เรื่องกูได้ ไม่รู้เรื่อง
หลอน หลอน
The enemy's bottom barracks have fallen.
คลั่งคลั่ง
คลั่ง
หมีคลั่งหมีคลั่ง
คลั่ง
เดี๋ยวกูทำว่ากูกลับก่อน
My sins forgiven.
พี่หนึ่งพี่หนึ่งไปดิปุ้มทำปุ้มกลับแล้วให้ให้กวางมาทำพี่หนึ่งเดี๋ยวปุ้มไป
ทันหรือเปล่าพี่หนึ่งโดนสองดอกว่าระเหยแล้ว
เออพี่หนึ่งทำ
มาแล้วมาแล้ว
พี่หนึ่งทำพี่เอาเลยพี่หนึ่งเอาเลยพี่หนึ่งมาแล้วมาแล้วพี่หนึ่งพี่มาแล้ว
มาแล้วพี่หนึ่ง
ตายแล้ว
นั่นแหละตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลา
มาแล้ว
ตายแล้ว
เวน
พี่มาแล้ว
Guide me.
มึงให้พี่หนึ่งบูชายันอีกแล้วปื้มมึงเหี้ย
May it please.
ภาพนี้เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มึงทำกับพี่หนึ่งแบบนี้ได้ไง ปื้ม
Where'd the enemy's middle tower go?
เจ็ดแม่กูตายอีกแล้วมันตายเพราะมัน
เสร็จแล้วได้ได้แล้ว ใช้พี่หนึ่งบูชายัน
Yes.
เดี๋ยวอารมณ์เหรอครับเนี่ย
ลองแล้วลองแล้ว
อืม
Hallowed ground. Leap of faith.
ว่าของมาฝากเว็บ
อะไรวะ โอ้ย กองทัพอ่ะ
A pious path. Ah,
ประกาศเออกูมีเจ็ดชาร์จ
Roshan's
มึงดูมึงดูที่พื้นมึงว่ารีเจนมึงเท่าไหร่
Yes.
หกสิบหกไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
Obelisk, guide me.
ไอไอตัวไหนนะ
เงาไหมอ่ะ ตัวตัวม่วงตัวม่วง
ตัวเนี้ย ตัวไหน
ตัวตัวนี้ตัวตัว
ตัวม่วง
ไอ้นั่นน่ะ
As you say.
อ๋อ
มึงเอาไหมอ่ะ
หกสิบหกว่ะอะไรไม่ลดนะอย่างงี้
Chastised.
กูมาแล้ว
หยอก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 
มาแล้ว
อะไรวะ
ลูกชาย
เข้าไปเข้าได้ได้ได้มัน
ฮีโร่ฮีโร
ได้มันได้มัน
่
อุ้ยโคตรสวยพี่หนึ่งเกินไป
โอ้ผู้ชายโอ้โหมันจับ
โอ้ย โอ้โห
อ๋ออะไรพวกมึงเนี่ยอะไรพวกมึงเนี่ย
โอ้พี่รอนลูกพระเอกตัวจริง
ลิกกี้ลิกกี้ไอ้เหี้ย
ลิกกี้ลิกกี้เออ
มาละมาแบ็กมา
Dire's structures are fortified.
กูมาใหม่กูมาใหม่
มาอะไรมาหมดแล้ว
มันฟัก
กันป้อมไม่ได้
ไป
มาเหี้ยอะไรก็ตายกันหมดละ
<laughs>
จีจี้
easy
ทำไมว่ามันมันไม่ได้ปากแซบไอ้พวกเหี้ย
เออ รอกันมาขนาดนี้อะไอ้เหี้ยให้มันเถอะ <laughs> เอมเบอร์สปีด
นี่เขาเรียกว่าเซต
นี่